เราว่าแบ่งให้เรากันดีกว่าปะ
เออเห็นด้วยพวกเราเจอมันก็เป็นสิทธิ์ของพวกเรา
แต่เราว่าเอาไปมอบครูดีกว่านะ ใช่ใช่ไม่ใช่ของของเราไม่ควรเอามาเป็นเจ้าของ เอางี้ละกันตามหลักประชาธิปไตยยกมือโหวตใครได้เสียงมากกว่าก็ตามคนนั้น ใครว่าคนเอามาแบ่งกัน <laughs> ใครว่าคนเอาไปคืน เราว่านายต้องเป็นคนตัดสินแล้วล่ะ
ฮะ
ถ้านายยกมือสนับสนุนเราให้นาย 60%
60% นี่มันเท่าไหร่หรอ
ไม่รู้ รู้แต่ว่ามันเยอะ เอ๊ะ ฉันชนะตามหลักการประชาธิปไตย ประชาธิปไตยอ่ะไม่ได้หมายถึงเสียงข้างมากแค่เท่านั้นหรอกนะแต่มันต้องมีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคมกล้าที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องรู้จักเสียสละเพื่อส่วนรวมนี่ต่างหากพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยที่แท้จริงถ้าเรารู้จักแต่สิทธิแต่ไม่รู้จักหน้าที่ของการเป็นพลเมืองที่ดีบ้านเมืองก็จะมีแต่คนเห็นแก่ตัวเราไม่อยากเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างสังคมเห็นแก่ตัวว่ะ ก็จริงของพวกนายนะ นี่เป็นเงินที่ป้าจะต้องนำไปจ่ายค่าผ่าตัดให้ลูกป้า ป้าขอบคุณพวกหนูมากๆนะจ๊ะ